นายวีรพงศ์ฤทธิ์รอดผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีคนที่ 52 ปฏิบัติหน้าที่วันแรกด้วยความสิริมงคลเข้ากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองละโวท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนและประชาชนชาวลพบุรี วันที่ 11 ธันวาคม 2568 เวลา 8:11 น.นายวีรพงศ์ฤทธิ์รอดได้เดินทางเข้ารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีคนที่ 52 อย่างเป็นทางการหลังได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคม พ.ศ. 2568 ที่ผ่านมาพร้อมด้วยคณะได้เดินทางเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดเพื่อความเป็นสิริมงคลในการปฏิบัติหน้าที่โดยเริ่มต้นเข้ากราบสักการะหอพระไพรีพินาศบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดลพบุรีพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราชรัชกาลที่ 5 ลงนามถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณห้องโถงชั้น 1 อาคารศาลากลางจังหวัดลพบุรีจากนั้นได้เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในห้องปฏิบัติงานผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี จากนั้นได้เดินทางไปกราบสักการะอนุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชณกลางวงเวียนเทพสตรีเจ้าพ่อพระการณศาลพระการพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาทพระที่นั่งพิมานมงกุฎภายในพระนารายณ์ราชนิเวศและได้เดินทางไปสักการะต่อยังศาลลูกศรพระนางจามเทวีณวัดพระนางจามเทวีหลวงพ่อแสงศาลหลักเมืองศาลเจ้าพ่อปากจันและในเวลาต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เดินทางกลับมายังจวนผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเพื่อสักการะศาลพระภูมิพระพุทธรูปประจำจวนผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีจากนั้นในช่วงบ่ายได้เดินทางออกไปยังโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์เพื่อเข้ากราบนมัสการพระธรรมวชิระสุนทรเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเจ้าอาวาสวัดกวิศรารามราชวรวิหารพระอารามหลวงจังหวัดลพบุรีเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นปฏิบัติหน้าที่พ่อเมืองลพบุรีและขอพรให้การบริหารราชการแผ่นดินเป็นไปอย่างราบรื่นเพื่อความผาสุกของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลพบุรี สำหรับประวัติการทำงานของนายวีรพงศ์ฤทธิ์รอดดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีคนที่ 52 พ.ศ. 2553 หัวหน้ากลุ่มงานสรรหาและประเมินบุคคลกองการเจ้าหน้าที่สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย พ.ศ. 2554 นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษสำนักตรวจราชการและเรื่องราวร้องทุกข์สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย ช่วยราชการกรมการปกครองปฏิบัติหน้าที่เลขานุการอธิบดีกรมการปกครอง พ.ศ. 2556 หัวหน้ากลุ่มงานอำนวยการสำนักงานจังหวัดเชียงใหม่ พ.ศ.
2557 หัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด สำนักงานจังหวัดลำปาง พ.ศ. 2558 ผู้อำนวยการส่วนกิจการพิเศษสำนักนโยบายและแผน สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย พ.ศ. 2559 ผู้อำนวยการส่วนยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงภายใน สำนักนโยบายและแผน สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย พ.ศ. 2559 ผู้อำนวยการกลุ่มงานวางแผนอัตรากำลัง กองการเจ้าหน้าที่ สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย พ.ศ. 2560 นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาภาคตะวันออก สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย พ.ศ. 2561 ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านยุทธศาสตร์ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนเชี่ยวชาญ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาภาคตะวันออก สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย พ.ศ. 2562 หัวหน้าสำนักงานจังหวัดน่าน พ.ศ. 2565 หัวหน้าสำนักงานจังหวัดเชียงใหม่ พ.ศ. 2565 รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และปี พ.ศ. 2568 ได้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี คนที่ 52 มิสเตอร์โทนี่รายงาน
ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าว น้องไปจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี